เวลาเรามาเล่นน้ำหรือว่าเราพลัดพลาดตกลงไป เราก็จะมีชานมีเบิบ นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของอ่าความสบายใจหรือว่าอุ่นใจเนาะเวลาเราตกลงไปเนี่ย มันจะไม่ลึกเกินไปจนดิ่งไปถึงก้นบ่อนะครับ ก็มีความเสี่ยง ที่จะตกบ่อนะครับ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็น
เกาะกลางน้ำนะครับ เจ้าของที่ก็สามารถที่จะ ยกกระต๊อบที่อยู่อาศัยนะครับ ข้างบ่อได้เป็นที่ให้อาหารปลาได้นะครับ ดินก้อนหนึ่งที่เราขุดเหวี่ยงไปเนี่ยนะครับ อ่าเราต้องโยนโดยประมาณสักสี่รอบนะครับ อันนี้จะเป็นรอบที่หนึ่งนะครับ รอบที่หนึ่งเราจะเหวี่ยงไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราจะเดินขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยรถขุดของเราทำทางไว้แล้วนะครับ เราก็จะเดินอ้อมไป แล้วก็มาขุดตรงนี้โยนไปอีก แล้วก็โยนไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการขุดดิน ทอยดินนะครับ ดินก้อนเดียวเราต้องโยนสี่รอบนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวโคกหนองนาโมเดลทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมารับชมงานขุด ตกแต่งบ่อน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำเก่าที่เจ้าของที่เดิมนะครับ ขุดเป็นสี่เหลี่ยม ขุดไม่มีชั้นมีเบิมนะครับ ก็จะขุด ดิ่งลงไปเลยนะครับ จนถึงห้าเมตรเลยนะครับ ทีนี้ ที่ดินตรงนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีเจ้าของใหม่นะครับ มาซื้อที่ดินตรงนี้ไปนะครับ พื้นที่สองไร่นะครับ ก็อยากที่จะ ตกแต่งพื้นที่ใหม่ บ่อน้ำใหม่ จัดสวนใหม่นะครับ ก็เลย จ้างทีมงานของเรามาทำ โนเวทใหม่นะครับ ปรับพื้นที่ให้ลงตัวเป็นโคกหนองนาโมเดลบ้านสวนนะครับ หน้างานตรงนี้อยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พื้นที่สองไร่ แต่ก่อนตรงนี้นะครับก็จะเป็นคลองน้ำนะครับคลองขนาดใหญ่ประมาณห้าเมตรนะครับ ความลึกสองเมตรนะครับ ขุดตัดพื้นที่ตรงกลางบ่อ ตรงกลางพื้นที่นะครับ ก็เลยทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เราก็เลย แนะนำว่าเราขุด ดินในส่วนตรงนี้ไปถมคลองนะครับ แล้วก็ขุดคลองใหม่ก็คืออยู่ ข้างๆเขตแดนนะครับ เพื่อจะมีพื้นที่ตรงกลางในการ ทำกิจกรรมต่างๆ ปลูกป่าไม้หรือว่าทำที่พักอาศัยต่างๆนะครับ พื้นที่ปลูกต้นไม้ได้เยอะขึ้น นะครับ เราไล่จัดสรรแบ่งพื้นที่ใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับบ่อน้ำแต่ก่อนจะเป็นออย่างที่ว่านะครับ ก็จะเป็น ขุดติดแดนเกินไปนะฮะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ออกมาประมาณสักสามเมตร แล้วก็ ขุดดินดินลงไปเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เอาดินไปถมที่ในส่วนของพื้นที่เสริมระดับตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นสีขาวๆ อันนี้คือจะเป็นบ่อเดิมนะครับ แต่บ่อตรงนี้จะชันมากเลย นะครับ ชันดินดิ่งลงไปเลยนะครับ ก็จะ ทำให้ดูหวาดเสียวนะครับ ตรงนี้เราจะขุดเป็นบ่อโมเดลนะครับบ่อโมเดลของเราก็คือการที่เราขุด เป็นชั้นเป็นเบิร์มเป็นตะพักอย่างนี้นะครับ อันนี้คือพักดินเก่านะครับ ดินเก่าก็คือชั้นดินเดิม ตรงนี้เราเสริมระดับขึ้นมาโดยประมาณห้าสิบเซนเท่านั้นนะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับจะไม่มี ไม่ใช่พื้นที่น้ำท่วมนะครับเรายกระดับขึ้นมาจากพื้นที่เดิมประมาณห้าสิบเซนก็พอ นะครับแล้วเราก็ตัดเบิร์มลงมาเป็นชานนะครับ แล้วลงไปอีกก็จะเป็นชานอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ลงเป็นสะดือน้ำนะครับความลึกรวมๆก็ประมาณสักห้าเมตร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะกลางน้ำนะครับเจ้าของที่ก็สามารถที่จะ ยกกระต๊อบที่อยู่อาศัยนะครับข้างบ่อได้เป็นที่ให้อาหารปลาได้นะครับ เนี่ยนะครับ เราเอาหน้าดินนะครับขึ้นมาเอาไว้ให้เจ้าของที่เนี่ยปลูก ผักสวนครัวต้นไม้ต่างๆเนาะนะครับปลูกตรงคันล้อมได้เลย นะครับคันล้อมมีความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับ ก็สามารถที่จะขับรถสัญจรรอบพื้นที่ได้นะครับเจ้าของที่จะ นำรถเข็นนะครับเข็นรอบพื้นที่นะครับไม่โฟกัสเรื่องวิ่ง รอบพื้นที่เนาะเพราะว่าความจำเป็นของเราไม่จำเป็นต้องวิ่งขับรถรอบพื้นที่นะครับเราแค่ไปจอดตรงนั้นตรงนี้เราก็เดินเอานะครับหรือว่า รถเข็นเข็นได้ก็พอนะครับ นะฮะก็จะเป็นงานแก้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะโฟกัสก็คือเราจะขุดบ่อให้ใหญ่แล้วก็ให้ลึกขึ้นกว่าเดิมเป็นบ่อโมเดลเรานำมูลดินนะครับขึ้นไปเสริมตรงนี้ให้สูงหนึ่งเมตรนะครับเพื่อจะ เอาไว้เป็นที่ยกบ้านนะครับ ยกบ้านที่พักที่อยู่อาศัยนะครับในส่วนของพื้นที่ตรงนั้น นะครับแล้วก็จะมีหลุมขนมครกตรงนั้นด้วย นะครับ แล้วก็ต่อท่อ พี วี ซี มาตรงนี้นะครับแล้วก็คลองไส้ไก่รอบไปนู่นนะครับ ก็จะ ช่วยกระจายความชุ่มชื้นนะครับของ คลองไส้ไก่ตรงนี้นะฮะดินตรงนี้จะกระจายความชุ่มชื้นในส่วนของคลองไส้ไก่อยู่ที่ประมาณ ดินทรายนะฮะดินทรายอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงหก เมตรนะครับ ดินตรงนี้จะเป็นดินทรายนะฮะดินทรายเหนียวๆหน่อยนะครับไม่ทรายมากเกินไปจะดินทรายแข็งนะครับ กระจายความชุ่มชื้นได้ประมาณ ห้า หก เจ็ด เมตรนะครับก็จะ ช่วยในเรื่องของการเราไม่ต้องไปรดน้ำนะครับเรามีโซลาร์เซลล์ด้วยนะฮะโซลาร์เซลล์ที่เจ้าของที่ติด มาก่อนแล้วนะครับก็ สามารถที่จะดูดน้ำใต้ดินขึ้นมาเสริมบ่อได้นะฮะเสริมน้ำในบ่อได้นะครับ ครับ นี่นะ ครับผมก็จะพามาชม รถขุดของเราทำงานนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราขุดทอยดินนะครับการขุดทอยดินก็คือการขุดเหวี่ยงมวลดินในส่วนของพื้นที่บ่อตรงกลางเนี่ยนะครับ โยนไปเป็นพื้นที่โคกนะครับทำเป็นโคก นะฮะ ดินก้อนหนึ่งที่เราขุดเหวี่ยงไปเนี่ยนะครับ อ่าเราต้องโยนโดยประมาณสักสี่รอบนะครับอันนี้จะเป็นรอบที่หนึ่งนะครับรอบที่หนึ่งเราจะเหวี่ยงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราจะเดินขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยรถขุดของเราทำทางไว้แล้วนะครับ เราก็จะเดินอ้อมไปแล้วก็มาขุดตรงนี้โยนไปอีกแล้วก็โยนไปอีกนะครับอันนี้ก็คือวิธีการขุดดิน ทอยดินนะครับดินก้อนเดียวเราต้องโยนสี่รอบนะครับ กับรถขุดนะครับ CAT สามร้อยยี่สิบนะฮะเนี่ยสามร้อยยี่สิบ เป็นรถขุดแบรนด์อเมริกานะครับ เป็นรถขุดจากอเมริกานะครับแต่ผลิตอยู่ในประเทศจีนนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ ทำงานได้เร็วมากนะครับ ปุ้งกีเนี่ยสามารถที่จะบรรจุดินได้หนึ่งตารางเมตรเลยนะครับถ้าอุ้มๆแบบนี้ก็เกือบเกือบสองคิวกันเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นงานขุดบ่อแก้งานบ่อใหม่นะครับ เนี่ยนะผม ก็การขุดบ่อน้ำนะครับการขุดบ่อน้ำที่ดีเนี่ยนะครับก็ควรขุดที่ มีชั้นมีเบิร์มนะครับมีตะพัก ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายของดินได้นะครับแล้วก็ เวลาเรามาเล่นน้ำหรือว่าเราพลัดพลาดตกลงไปเราก็จะมีชานมีเบิร์มนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ความสบายใจหรือว่าอุ่นใจเนาะเวลาเราตกลงไปเนี่ย มันจะไม่ลึกเกินไปจนดิ่งไปถึงก้นบ่อนะครับก็มีความเสี่ยง ที่จะตกบ่อนะครับ นะฮะการทำงานของทีมงานของเรา สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจงานขุดนะครับ ออกแบบพื้นที่โคกหนองนานะครับก็สามารถที่จะติดต่อปรึกษาสอบถามทีมขุดของเราได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะ จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาถ่ายตอนเสร็จงานนะครับว่า หน้างานตรงนี้นะฮะเป็นงานแก้ขุดบ่อน้ำ ใหม่นะครับตอนจบจะเป็นเช่นไรนะครับ ว่าจะลงตัวหรือเปล่านะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ